สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องตัวไมโครโฟนยอดนิยมกัน BOYA BY-M1 ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นของแท้ Official นะครับ จะประกัน ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับผม โดยจะรับประกัน ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย ต้องลงลงทะเบียน ตาม คิว อาร์ Code นี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับสั่งมาจากทาง Shopee นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ค่าส่งอีก ยี่สิบเจ็ด บาทครับผม แล้วเวลาส่งก็ รวดเร็วนะครับ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้รับของแล้วครับผม อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ เอาลองแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ถุงนะครับ ถุง แล้วก็เอกสารต่างๆ คู่มือ วาย คิว ซี สารรับประกัน อันนี้ของ เราน่าจะใช้กรอกทางออนไลน์เอาได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ ซองนะครับ ก็มีตัวไมโครโฟน อันนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนกันชื้นนะครับ แจ็คไมโครโฟน ตัวคลิปคลิปหนีบนะครับ ฟองน้ำ แล้วก็ตัวถ่านนะครับ เรามาดูตัวไมค์กันนะครับ นี่เป็นหน้าตา ตัวไมโครโฟน ครับ เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวอักษรคมชัด ตัวนี้เป็นโลหะนะครับเนี่ย สัมผัสดีมากเลย ช่องใส่ถ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ ที่เอาไว้ บอกโหมดฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ครับ เดี๋ยวทดลองใช้งานให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ถ่านกันก่อนนะครับ เปิดมาก็มีถ่านมาให้แล้ว ถ่านก็เบอร์ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ ใส่เข้าไปในช่อง แล้วก็บิดกลับเข้ามา สวิตช์เนี่ยครับผม เขาเขียนว่าสมาร์ทโฟนนี้อยู่นะ เลื่อนออกมาตรงนี้แล้วหมายว่า off ไม่ใส่ถ่านก็สามารถใช้ในโหมดสมาร์ทโฟนได้ เดี๋ยวลองดู สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงจาก ไมค์ BOYA BY-M1 นะครับ เสียงชัดกว่าเมื่อกี้ไหมครับ ไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ใช้อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ซื้อบื้อนะครับ ที่แถบถอดฐานไม่ออกเนี่ย เขามีริบบิ้นเอาไว้ดึงฐานนะครับ แต่ว่าตอนแรกมาเนี่ยเขาเก็บไว้ ยัดไว้ข้างในแบบลึก แล้วก็แน่นมากเลยครับผม ต้องเอาไขควงเนี่ยค่อยๆค่อยๆดันจากทางนี้ครับ ให้มันคลายออกมา แล้วหลังจากนั้นเราค่อยใส่ฐาน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ถอดฐานในครั้งต่อไปเนี่ยจะได้สะดวกขึ้นนะครับ เนี่ยเราต้อง กดริบบิ้นมันลงไปข้างล่างก่อน จะได้ไม่บังขั้วฐานนะครับ แล้วเราค่อยใส่ฐานลงไป แล้วมันก็จะได้ แกะง่ายๆครั้งต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับผม ก็ทำวิดีโอเอาไว้สำหรับเปรียบเทียบนะครับ ว่าที่ท่านของที่ท่านซื้อมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหมือนของผมหรือเปล่านะครับ ว่าผมก็พยายามจะซื้อของลองดูของแท้นะครับ ราคาก็เลยน่าจะแรงกว่าคนอื่นเขา นะฮะ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ